สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่างกรอีกแล้วนะครับในช่างกรมาสอนซ่อม แล้วก็ชี้จุดเสียนะครับของเตารีดเตารีดไอน้ำนะ แบบแยกส่วนนะครับ เตารีดไอน้ำแบบแยกส่วน Phillips นะ หรือว่ายี่ห้ออื่นก็คล้ายๆกันนะครับผมหลักการไม่ได้แตกต่างกันนะครับ ถ้าเข้าใจ ภาพรวมของมันแล้วหลักการทำงานของมันแล้วก็ สามารถถอดซ่อมได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เตารีดไอน้ำแยกส่วนนะครับ จุดเสียหลักที่มันจะเสียนะครับก่อนจะบอกให้นะครับ เดี๋ยวถ้าก่อนจะถอนสอนประกอบถอดอะไรอีกทีนึงนะครับ อันนี้มาดูจุดเสียก่อน ส่วนใหญ่นะครับรีเลย์ตัวนี้มันจะห้างแท็กมันจะค้างนะครับ มันจะค้างช็อต รีเลย์ตัวนี้มันมีหน้าที่สั่งตัดต่อฮีตเตอร์นะครับ ฮีตเตอร์ตัวนี้นะ ฮีตเตอร์ตัวนี้มันอยู่ใต้นี้อีกทีนะครับจะอยู่ใต้นี้นะ อยู่ใต้นี้นะครับ ถ้าไม่ถอดออกก็จะไม่เห็นนะครับ มันจะมี thermofuse ตัวนี้นะครับ ปัญหาคือถ้ารีเลย์ตัวนี้มันไม่ตัดนะครับ มันก็จะร้อนตลอดร้อนร้อนจน thermofuse ตัวนี้ขาด นี่นะครับ สาเหตุหลักๆนะครับ แล้วก็อีกอันนึงครับที่มันชอบเสียก็คือ ตัวนี้นะครับ ปั๊มน้ำนะ มันใช้เป็น solid state ปั๊มนะครับ วัดโอห์มมันจะขึ้นข้างหนึ่งไม่ขึ้นข้างหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าวัดไม่ขึ้นแล้วมันจะเสียนะครับ ต้องวัดต้องวัดสลับเข็มมิเตอร์ด้วยนะครับ กับขั้วเข็มด้วยมันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง มันเหมือนเป็น เป็นรีเลย์ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เรียก solid state ปั๊มนะครับ ตัวนี้นะ มันจะมีรุ่นไทย เจ วาย พี ซี สอง ซี สาม ซี สี่ แล้วแต่ ขนาดใหญ่เล็กของตัว ตัวเตารีดนะครับผม หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูนะ จะลองวัดให้ดูว่าเสียมันดีมันมันเป็นยังไงนะครับ เราตั้งย่านที่วัดโอห์มเลยนะครับ ตั้งย่านวัดโอห์มเลยนะ แล้วก็วัด เอา สีไหนฝั่งไหนก่อนก็ได้นะครับ ด้านหนึ่งนะ ด้านหนึ่ง เห็นไหมครับ ไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ อย่าเพิ่งฟันธงว่าเสียนะครับผม นี่สลับเข็มมิเตอร์อีกก่อนนะครับ สลับขั้วมิเตอร์ก่อนนะ ลองสลับขั้วมิเตอร์ดูนะครับ ลำบากนิดนึงนะครับ มือเดียว นี่นะครับ พอสลับขั้วปั๊บ มันจะขึ้น เก้าร้อย ศูนย์จุดเก้า ร้อยเมก อย่างนี้ก็หมายความว่า เก้าร้อย เค นะครับผม ขึ้น เก้าร้อย เค ถ้าอย่างนี้คือ ปั๊มตัวนี้ดีนะครับผม ถ้าขึ้นอย่างนี้ดีนะ ถ้าขึ้นค่าไม่ขึ้นค่าอย่างนี้คือปั๊มดีนะครับผม ตามนี้นะครับ การจะต้องถอดแผ่นนี้ก่อนนะครับ อันดับแรกนะ ตัวนี้เลยนะ อันดับแรกเลย ต้องถอดแผ่นนี้ก่อน มันจะมีน็อตอยู่สองตัว สามตัวนะครับ หนึ่งตัว สองตัว สองตัวนี้นะ ไอ้น็อตสองตัวนี้มันจะยึด ยึด ยึด ยึดแผ่นนี้กับชุดนี้ด้วยเลยนะครับ น็อตตัวนี้นะ มันยึดฝานี้ แล้วก็ยึดตัวนี้กับตัวนี้ด้วย มันยึดสามชิ้นติดกันนะ สองนี้ สองตัวนี้ก่อน เสร็จแล้วจะมีน็อตอยู่ตรงนี้อีกตัวนึงนะครับ ต้องเปิดฝาออกนะ มันจะมีฝาปิดอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีฝาปิดอยู่นี่นะ มีฝาปิดอยู่ตรงนี้นะครับ งัดฝานี่ออกก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น เป็นหลอดไฟโชว์ด้วยนะ งัดฝานี่ออก ฝานี่ออกเสร็จมันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ไขน็อตตัวนี้ออกออกสามตัว ตัวนี้ก็จะหลุดนะครับ ก็จะไขออกให้ดูนะครับ ไขควงเล็กหน่อย ควงเล็กหน่อยนะครับ ไขออกนะ ปึ๊บ มาไขตัวนี้นะ ตัวนี้นะ อันนี้ทำกรไขหลวมๆไว้แล้วนะ ไขออกนะ ก็งัดนะครับ งัดขึ้นนะ ใช้ไขควงงัดตามร่องนี้นะครับ งัดขึ้นนะ ไขควงแบนนะ งัด งัดขึ้น งัดขึ้นนะ มันจะแน่นหน่อยนะ ถ้ายังไม่ถอดนะ มันจะแน่นหน่อย งัด ค่อยๆงัดขึ้นนะครับ ให้ถนัดนะครับ นี่ขนาดท่านก่อนถอดไปรอบแล้วนะครับ ยังแน่นเลยนะครับ นี่นะ งัดขึ้นนะ งัดขึ้น งัดขึ้นนะครับ งัดขึ้นนะ น็อตสุดยัง น็อตสุดหรือยัง สุดแล้วครับ ติดเงี้ยงนะครับ มันมีเงี้ยงล็อกนี่นะครับ ขึ้นนี้นะ ขึ้นเสร็จ นะ น็อต น็อตอยู่นี่นะ ทีนี้เราจะเอาออกจากหัวนี่เราก็ต้องพลิกนะครับ พลิกนี้นะ พลิก ปึ๊บ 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 นี่นะครับ แล้วลูด ลูดออกเลยนะครับ ปึ๊บ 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 นี่นะครับ ลูดออกไปเลย ลูดออกไป จะได้ไม่เกะกะนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับผม ตามนี้นะครับ มือสั่นหน่อยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็งัดออกได้เหมือนกันนะ ตัวนี้นะ งัดออกได้เหมือนกันนะครับ เนี่ย งัดออกได้เหมือนกัน ได้เหมือนกันนะ โอ้ผ่านแล้ว ตัวนี้ต้องใส่อยู่ด้านในนะครับ ตรงนี้ต้องใส่จากด้านในเข้ามานะ นี่เป็น ให้ดู ให้ดูว่ามันผิดการผิดการผิดขั้นตอนเป็นยังไงนะครับผม <laughs> ต้องเดี๋ยวต้องถอดก่อนนะครับ แล้วใส่นี้ไปด้านในก่อนนะ ก่อนถ่ายวิดีโอให้ดูถ่ายถอดเข้าถอดออกแล้ว หลงแล้วนะครับ ต้องอยู่ด้านในนะครับ ต้องถอดฝาขึ้นมาก่อนนะครับ ตามนี้นะครับผม จะจะถอดไอ้ฝาฝาบนนี่นะ มันจะมีน็อตสามตัวนะครับ หนึ่งตัวอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็สองตัว แล้วก็สามตัว มีแค่นี้นะครับ ถอดฝานี้นะ ถอดฝานี้ขึ้น ไอ้ตัวนี้ไม่ต้องถอดนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องถอด เพราะว่ามันจะติดอยู่กับตัวนี้อยู่แล้ว ถอดแค่สามตัวนั้นแล้วก็งัดดึงขึ้นได้เลยนะครับ ดึงขึ้นได้เลยนะ ประมาณนี้นะครับ ช่างกรถอดสอนละเอียดเลยนะครับ คลิปเดียวไปทำไปหากินได้เลยหรือว่าซ่อมเองได้เลยนะครับผม ไอเวลาถอดแผ่นนี้ ขึ้นมาจากฮีตเตอร์นี่นะครับ มันจะมีน็อตอยู่สามตัวนะ มีสามตัวหนึ่งตัว แล้วก็สองตัวนี้นะ สามตัวนี้นะครับ สามตัวนะ ถอดสามตัวนี้แล้วก็ยกขึ้นได้เลยนะครับ มันก็จะเจอตัวข้างในนี่นะ มันจะเจอตัว thermofuse กับ thermocouple นะครับผม อันนี้นะ แต่ก่อนจะถอดมันจะมีสายยางสาย ไอ้สายน้ำด้วยนะ สายน้ำจะอยู่ สายน้ำจะเสียบอยู่ตรงนี้นะ เสียบตรงนี้นะครับ ขยับ ตอนนี้มันห่างนะช่างกรเดี๋ยวต้องก็จะ กรอบให้ดูทีนะครับนี่มันเสียบอยู่ตรงนี้นะ จะมีร่องมันอยู่วิ่งมันตามร่องนี้นะครับ สาย ส่วนตัวนี้นะมันจะมีตัวจับอุณหภูมิอีกตัวหนึ่งนะ ตัวนี้เรียกว่า thermo นะครับ thermocouple นะตัวนี้ ตัวนี้ thermofuse เอาไว้ตัด protect ฮีเตอร์นะครับ แต่ตัวนี้เป็น thermocouple ไว้ควบคุมอุณหภูมินะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดร้อนมันจะสั่งให้ ไอ้รีเลย์หยุดจ่ายไฟให้ให้ฮีเตอร์นะ แต่เย็นมันก็จะต่อนะครับ คือ control การตัดต่อไฟจ่ายฮีเตอร์นะครับเรียก thermocouple นะครับตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะมีไอ้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะวัดค่าให้ดูให้ดูนะครับผม มันจะมาเข้าที่แผงตรงนี้นะ สายสีดำสองเส้นนี้นะครับ thermocouple นะ ดูนะครับ มันจะประมาณ มันขึ้นเป็นค่า K นะ ตัวนี้มันแปรผันตามอุณหภูมินะครับ มันจะไม่นิ่งนะ แต่ว่ามือช่างกรอาจจะกดไม่ค่อยซ็อกเก็ตไม่ค่อยดีด้วยนะครับฮีเตอร์นะ มือเดียวนะครับ แต่มันจะเป็นค่า K อยู่นะครับ แล้วค่ามันก็จะ เปลี่ยนแปลงตามอุณหภูมินะนี่ค่าไม่นิ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้รู้ว่ามันขึ้นมันมันเป็น K อยู่นะครับ แต่ว่าโอเคนะครับ ไม่ขาดไม่อะไรไปนะ ถ้ามันช็อตมันก็เป็นขึ้นเป็นโอห์มไปเลยนะครับ หรือถ้าขึ้นเป็นเมกไปเลยก็ขาดนะครับ ตามนี้นะครับ เดี๋ยวมาวัดความต้านทานขดลวดไอ้ของ ตัวฮีตเตอร์เตารีดดูนะครับ จะประมาณกี่โอห์มนะ ของดีนะนี่ของดีนะ ฮีตเตอร์ดีนะ นี่นะครับ ประมาณยี่สิบห้าโอห์มนะครับ สิบห้าโอห์มนะ ประมาณนี้นะ ประมาณยี่สิบสี่จุดแปด ยี่สิบห้าโอห์มประมาณนี้นะครับ เราวัดต้องวัดที่ขั้วมันเลยนะครับ วัดที่ขั้วมันเลยนะ วัดที่ขั้วมันเลย แต่ถ้าเกิดเรายังไม่ไม่ได้ถอดวัดอย่างนี้นะ ถ้าวัดข้างนอก ด้านนอกนะ วัดด้านตูดนี้นะ ถ้าเกิดไอตัว เทอร์มิ thermofuse นี่มันขาดมันจะวัดไม่ขึ้นนะครับ วัดไม่ขึ้นอย่าเพิ่งสันนิษฐานว่าเสียนะครับ ถอดมาดูตรงนี้ก่อนนะ ต้องถอด ไม้ลึกถึงตรงนี้เลยนะครับ ตามนี้นะครับ thermofuse ตัวนี้มันไอ้นี่นะ สองร้อยสิบหก องศานะครับ สองร้อยสิบหก องศา เห็นไหมครับเนี่ยไม่รู้โฟกัสให้หรือเปล่า สองร้อยสิบองศาแต่ช่างมันหาซื้อไม่ได้นะครับ ช่างกรเลยไปได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง องศามานะครับ แต่แอมได้นะครับ สิบห้า แอมนะ สองร้อยห้าสิบ โวลต์ สิบห้า แอม แอมตรงนะครับ แต่ว่า temp มันจะ เวลาซื้อให้ temp ต่ำกว่า ต่ำกว่าเดิมดีดีกว่านะครับ มันจะ protect protect ดีกว่าให้ temp สูงนะ ถ้า temp สูงมันจะตัด temp สูงบางทีฮีเตอร์มันไม่ไหวนะครับ มันจะพัง ฮีเตอร์อาจจะช็อตก่อนนะครับ ถ้าเกิดหาซื้อสเปคเดิมไม่ได้ ขอให้องศามันน้อยลงนะครับ แต่แอมขอให้เท่าเดิมนะครับ ไอแอมเท่าเดิมนะ เพราะว่าตัวนี้มัน รับ load ของฮีเตอร์นะครับ รับ load ฮีเตอร์ด้วยนะ แอมถ้าแอมต่ำมันก็จะขาดง่ายนะครับ ขาดง่ายเดี๋ยวต้องไปซื้ออีกนะครับ เอาตามสเปคเดิมนะครับ แต่องศามันต่ำลงกว่าเดิมได้นะครับ แต่อย่าให้เยอะมากนะครับ เยอะมากก็จะขาดเร็วอีกนะครับ ตามนี้นะครับ นี่นะครับผมประกอบแล้วนะ ขันน็อตแล้ว ตอนนี้ก็เสียบลงไปในนี้เลยนะครับ มันจะมีรูเสียบอยู่นะ นี่ตรงตัวนี้คือท่อน้ำนะ ที่มันจะฉีดออกมาจากปั๊มนะครับ ฉีดลงไปที่ตัว เตารีดนะ มันจะฉีดแล้วมันก็จะพ่นออกตามรูนี้นะครับ เรามากดปั๊มนะ กดปั๊มจะกดตรงนี้นะ กดตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้นะครับ ปั๊มก็จะทำงานนะ เวลาปั๊มจะทำงานไอ้ตรงนี้ต้องอยู่ประมาณตรงกลางนะครับ ถ้าเราปรับไว้ต่ำสุดมันจะไม่ทำงานนะปั๊มนะ ปรับไปประมาณกลางนะครับ มันถึงจะแล้วความร้อนได้มันถึงจะเริ่มทำงานนะครับ ถ้าความร้อนไม่ได้กดมันก็ยังไม่ทำเหมือนกันนะครับ ความร้อนต้องได้ด้วย กดตัวนี้ก็ไปสั่งให้ ตัวนี้ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ หรือเป็นน่าจะเป็น เอส ซี อาร์ ตัวสั่งนะครับ ไม่ได้ดูเบอร์ ช่างก็ไม่ได้ดูเบอร์เหมือนกันนะครับ แต่ถ้ามีปัญหาอาจจะต้องได้ได้ดูได้ได้เปลี่ยนด้วยนะครับ ถ้าเกิดปั๊มมันทำงานไม่ดีนะ หรือว่ามีปัญหาไม่ทำงานอะไรอย่างนี้นะครับ ต้องดูตัวนี้ด้วยนะ ถ้าวัดปั๊มแล้วไม่เสียนะครับ ตามนี้นะครับ หนึ่งจุดสอง เค นะครับ ความต้านทานของคอยนะ คอยดีๆนะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือคอยดีนะครับ แต่ทีนี้มาวัดหน้า contact นะ หน้า contact มันจะคือขากลางกับขาริมนี้นะ ขากลางกับขาริมนะครับ เป็นหน้า contact นะ ปกติมันต้องไม่ถึงกันนะครับ มันต้องไอ้จ่ายไฟก่อนนะ ตัวนี้มันคอย สี่สิบแปด โวลต์นะครับ สี่สิบแปด โวลต์ ดี ซี นะ กลางกับขาริมนี้นะ คือหน้า contact นะ นี่นะครับ สังเกตนะครับ มันจะมันช็อตแล้วนะครับ เนี่ย มันขึ้น ถ้าขึ้นค่าโอห์มอย่างเงี้ยแสดงว่าช็อตนะครับ ช็อตนะ อย่างนี้คือมันจะไม่ตัดการทำงานนะครับ แล้วมันจะทำให้ thermofuse ตัวนี้ขาดนะ นี่คือสาเหตุหลักๆนะครับ สามสาเหตุนี้นะครับ ช่างกรจะมาลองรีดดูนะครับ หลังจากประกอบเสร็จแล้วนะ เปลี่ยนปั๊มน้ำเสร็จแล้ว เสียบปลั๊กแล้วนะครับ แล้วเราก็มา on สวิตช์ตัวนี้นะ ปี๊ด ไฟติดแล้วครับ ไฟเขียวขึ้นนะ แล้วโอเคนะ อย่างนี้ แล้วก็ปรับตัวนี้นะ ปรับไว้สักประมาณ ครึ่งนึงนะครับ ปรับได้ครึ่งนึงนะ รีดดูนะ แล้วก็ลองกดนะ ยังไม่ร้อนนะครับ ปั๊มยังไม่ทำงานนะครับ ไม่ถึงหรือเปล่า นี่ครับ น้ำมาแล้วครับ โอ้ น้ำมาแล้วครับ เสียงดังกุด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  น้ำมาตลอดนะครับ นี่ครับ โอ้ ร้อน ต่อเนื่องแล้วนะครับ ต่อเนื่องแล้วนะ ตอนแรกลูกค้าบอกไม่ต่อเนื่อง ต่อเนื่องแล้วนะอย่างนี้ ต่อเนื่องแล้วนะครับ โอ้โห เดี๋ยวน้องให้ไปลองให้เมียรีดให้ดูอีกทีนะครับผมแค่นี้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ เดี๋ยวไฟจะไหม้ช่างกรแล้วครับผม เอาไปทำมาหากินได้นะครับ ช่างกรสอนเพื่อนช่างทำมาหากินนะครับ มือใหม่มือเก่า หรือว่าประชาชนทั่วไปจะเอาไปซ่อมของตัวเองไม่ต้องเสียตังค์นะครับ ตัวนี้ช่างกรคิดพันสี่นะครับ เป็นค่าซ่อมนะครับ พันสี่นะ เปลี่ยนปั๊ม ปั๊มก็แพงนะครับ เปลี่ยนปั๊ม เปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์นะ แล้วก็มีเปลี่ยนรีเลย์อีก โอ้ หลายหลายอาการเลยนะครับผม โอเคนะครับ โอ้ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ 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 ร้อนมาก ร้อนมาก ผม ต่ออีกนิดนะครับผม เวลาจะเปลี่ยนรีเลย์ตัวนี้นะ ให้ถอดซ็อกเก็ตพวกนี้ออก ออกนะครับ ซ็อกเก็ตตรงนี้นะ นี่นะครับ หนึ่ง สอง ตัวนี้นะ ถอดซ็อกเก็ตตัวนี้ออก เสร็จแล้วมันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ น็อตอยู่ตรงนี้นะ ขันน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ ขันน็อตตัวนี้ออกแล้วก็ ไอเอาสายไฟออกจากร่องพวกนี้นะ แล้วก็งัดขึ้นได้เลยนะครับ งัดขึ้นได้เลยตัวนี้ งัดขึ้นแล้วก็ ก็จะมีตัวรอง อยู่อีกตัวหนึ่งนะครับ แผ่นนี้นะ รองอยู่ แล้วก็เราก็จะงัด ไอแผ่นปริ้นออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ ได้นะครับ แต่อย่าลืมถอดน็อตตัวนี้นะ นี่ไม่ยากครับ ไม่ยาก งัดออกได้เลย มันเป็นเขี้ยวล็อกอยู่เฉยๆ ขอแค่ให้ขันน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวจะแตกนะครับ เดี๋ยวปริ้นแตกนะครับ แล้วก็บัดกรีเปลี่ยนได้เลยนะ พวกนี้ ฟอนต์พวกนี้นะครับ ไม่ยากนะครับ สำหรับ ถ้าลองถอดดูก็จะรู้นะครับว่าไม่ยาก ผมประกอบไปแล้วนะครับ ก็เลยไม่อยากจะรื้อแล้ว ประมาณนี้นะครับผม